และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่เราไม่เคยคิดว่ากุ้งจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะวันนี้เดินมาดูบ่อที่เราเลี้ยงกุ้งไว้ครับเห็นอะไรขาวๆแปลกๆลองซูมเข้าไปดูนั่นคือกุ้งนั่นเองฮะกุ้งตุยนะฮะนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับปกติผมไม่เคยเจอเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำใหม่เลยฮะสองสามวันก่อนหน้านี้นะครับผมได้ปิดบ่อไว้นะครับเพราะว่าเราตัดต้นไม้เนาะพอเราตัดต้นไม้เสร็จนะครับผมก็ได้เอาเต็นท์ออกนะครับก็เปิดบ่อให้โล่งเลยครับและสิ่งที่ได้ก็อย่างที่เห็นครับผมไปหลายตัวเลยฮะตอนแรกผมก็แปลกใจนะครับเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นงี้เป็นลอกคราบหรือเปล่าลองตักขึ้นมาดูมันไม่ได้ลอกคราบเลยครับเปลือกแข็งๆอยู่เลยนะฮะเพราะโดยปกติของกุ้งที่เพิ่งลอกคราบเนี่ยมันจะอ่อนแอนะครับกุ้งตัวอื่นก็กินได้เนาะแต่นี่เปลือกยังแข็งอยู่ปกติเลยนะครับยิ่งปริมาณน้ำลดลงเราก็ยิ่งเจอครับซากกุ้งฮะใครพอมีความรู้บ้างครับมันตุยเพราะอะไรครับเปลือกยังแข็งอยู่เลยนะนู่นก็อีกตัวครับเจออีกแล้วฮะตัวนี้ตักขึ้นมาก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับมีกล้ามที่แข็งแรงอยู่เหมือนกันนะไม่น่าจะโดนตัวอื่นลุมได้นะครับเมื่อปริมาณน้ำลดลงนะครับก็มาดูกุ้งกันดูว่าเหลือขนาดไหนเนาะกุ้งบางตัวก็ยังไม่โตนะครับยังคงสภาพเดิมเป็นแค่นิ้วก้อยอยู่เลยนะฮะบางตัวก็โตเอาโตเอานะครับกล้ามมาเลอะมาล่าเลยนะครับโดยปกติผมถ่ายน้ำทุกครั้งนะฮะกุ้งจะเดินออกจากที่หลบซ่อนมาวนเต็มไปหมดเลยครับแต่รอบนี้บางตาเหมือนกันครับเดี๋ยวถ่ายระดับน้ำน้อยๆไว้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองล้างบ่อดูครับเพื่อน้ำฉีดล้างบ่อให้สะอาดเลยนะฮะตอนนี้น้ำเริ่มมีกลิ่นแล้วเหมือนกันเดี๋ยวมาดูสาเหตุกันครับว่าเป็นเพราะอะไรครับกุ้งถึงตุยนะฮะพรุ่งนี้เจอกันครับ